สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหก ใครรวยบ้างเนาะครับผม ทางช่องก็ซื้อหนึ่งเจ็ด ผิดแต้มเดียว ออกหนึ่งหก ก็สูตร เสี่ยงโชคเข้านะครับผม เลขวิ่งก็เข้านะ วิ่งบนล่างมีห้ามีแปด เข้าห้าเต็มๆนะครับผม จับสามตัวไม่ถูกนะ มีห้าอยู่ แต่มาเข้าล่างนะครับผมหนึ่งหกเต็มๆนะครับผม หนึ่งหกมายังไงทำไมไม่มาหนึ่งเจ็ด สูตรเสี่ยงโชคนะครับผม ก็ทางช่องก็คำนวณเสร็จแล้วนะครับผม ออกปั๊บก็คำนวณปั๊บเลย ไว้ เอฟ ซี ดูวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกเลยครับผม สูตรเสี่ยงโชค วันที่สิบหกเดือนเจ็ดหกหก วิ่งบนล่างมีสี่มีหนึ่ง จับคู่ให้สามตัวมีห้าหนึ่งสี่ สี่ศูนย์หก สองตัวมีหนึ่งสี่สี่เจ็ด ศูนย์หก หกแปด หนึ่งแปด เจ็ดห้านะครับผม วันนี้ก็ไม่แน่อาจจะเข้าอีกนะครับผม ถ้าได้เข้าก็เข้าติดกันสองงวดนะครับสามงวดนะครับผม ใครรวยบ้างก็ดีใจด้วยเด้อวันนี้ใครเป็นเศรษฐีคนใหม่ ทางช่องก็ดีใจด้วยนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็แค่แนวทางไว้สนับสนุน ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม คลิปแรกของ งวดวันที่สิบหก เดือนเจ็ดหกหกนะครับผม ก็คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม จะพยายามไปหาสูตรเด็ดสูตรดังมานำเสนอนะครับผม งวดนี้ก็ เซียนยอดก็เข้านะครับผม ก็มีเข้าหลายหลายสำนักอยู่ สุดท้ายนี้ทางช่องก็มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม ใครยังไม่ถูกก็สู้ต่อไปใครถูกก็ยินดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ